สวัสดีครับ สวัสดีนะนะครับผมพบกับผมนะโอนะครับกับช่อง FishingMan Ultra Light Fishing นะครับผม วันนี้นะครับก็จะต่อเนื่องจากคลิปตอนที่แล้วนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามรับชมและกด Subscribe ให้ ช่อง FishingMan Ultra Light Fishing ด้วยนะครับผม
โดน ตัวไม่ใหญ่นะครับนะ ตัวที่3ของคลิปนะครับ โอเค ไป ไป ก็ตอนนี้เรา กำลังเดินทางเข้าหมายนะครับ และเป็นอีก หมายหนึ่งที่ ผมชอบเจอตัวบ่อยๆเนาะ ถามว่าทำไมมุดมาแบบนี้ครับ ก็ไม่มีที่ลงครับต้อง มุด นะครับตามทางมาครับ เพราะทางนี้นะครับเคยมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ว่าอาจจะรกไปหน่อยเพราะว่า ไม่ได้มานานเนาะก็ไม่ใครมี ไอ้เพี้ยวถางป่าอะไรก็ไม่ค่อยมีครับ เดินมาเรื่อยๆครับนะ ก็เราจะเจอหมายของเรานะครับ ไปท้ายๆก่อนครับ จะค่อยเดินขึ้นมาเนาะ สำหรับหมายนี้ครับเด่นๆเลยนะครับ ที่ผมมาตามหาก็คือเรื่องของปลาสนากนะครับ ปลาสนากตัวใหญ่นะครับ ซึ่ง ผมเคยเจออยู่แถวนี้บ่อยๆนะครับ ครับสำหรับหมายนี้ก็เราย้ายมาจากเมื่อกี้เนาะจากจุดข้างล่างครับแล้วก็ขึ้นมา ข้างบนนะครับ เปลี่ยนหมายย้ายหมายไปเรื่อยๆครับนะ ก็ รอดูตัวครับว่าจะเจอตัว โดนครับนี่ไง น่าจะเป็นสนากครับ ใช่จริงๆด้วยสนากครับ สนาก ปลาสนากนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ผมขอถ่ายรูปก่อน แล้วก็เดี๋ยว คลิปปล่อยปลานะครับ โอเคครับ ครับ ขอถ่ายรูปก่อน โอเคครับปลาสนากนะครับ โอเคปล่อยไป แล้วไปเปลี่ยนเป็นสีนี้ บ้างสีเขียว Micro spoon เหมือนเดิมครับปื้ม นี่โดนนี่ไง โอ้ยไม้เดียวอยู่เลยครับนะ กระสูบแน่นอน กัดอย่างนี้ กระสูบแน่นอนว่าแล้ว
กดติดตามด้วย กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ว้าวมาแล้วครับ กระปื้มนะครับตัวนี้ สีเขียวเนาะ กับกระสูบไซส์น้อยๆครับ บรรยากาศครับกับบรรยากาศ stream นะครับปลาตกปลาน้ำไหลเนาะโอเคครับ Catch and Release นะครับ ก็ปล่อยเช่นเคยเนาะ ปล่อยเข้าไปครับตัวเล็กนะครับไม่พอกินครับ ไป เจ้า สถานการณ์ครับน้ำครับหน้าโดนป๊อปครับตอนนี้นะครับผมนะเราย้ายมาอีกจุดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแม่น้ำที่ไหลมาตอนนี้แต่ว่าตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วนะครับ มันก็จะไหลมาประจบกันนะครับ ช่วงบริเวณแถวนี้ครับชอบเจอปลากระสูบนะครับ เป็น จุดหากินก็ว่าได้ครับ ไป พูดพร่ำทำเพลงครับ ลองครั้งแรกเป็นป๊อปก่อนนะครับ รู้จะ work หรือเปล่าหรือว่าเรามาสายไปนะครับเดี๋ยวลองดูครับ เปลี่ยนเหยื่อดูเรื่อยๆครับว่าจะ ปลาจะกิน ประมาณไหนเนาะ ก็ยังให้คำตอบไม่ได้ครับ ตามดูครับนะครับ มาแล้วครับนะตามมาแล้วครับตามมาแล้วครับ ตามมาครับตามมันตามมาครับนะ ปลาตามแล้วครับนะ สองไม้ครับมีอาการเลยครับ นี่ครับตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว โอ้ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว โอ้โหนะ มันติดไออันนี้เสียก่อน โคตรรุนเลยอ่ะ อะไรวะนั่นอ่ะ ตามครับดูครับขนาดลาก นะครับเนี่ยลากสาลายครับนะ ปลาตามกัดนะครับ เดี๋ยวมันต้องเจอครับ ยังไม่โดนอีก อ่ะ โดนสักทีลูกพ่อโดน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  ตามครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหฮะ โอ้โหสุดยอด เร้าใจมากครับ ชอบโดน โดนจนได้ มาครับ มาแล้ว มาพร้อมกับสลาย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สลายสลาย มีสลายมาด้วย มีสลายมาด้วยตัวไม่ใหญ่ครับ แต่เอาสลายมาด้วยครับ ว้าวโอ้โห short body ครับ โอ้น่ารักมากครับตัวนี้ โอ้โห short body นะ เพิ่งเคยเห็นนะ short body ครับ ดู short body short body short body เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน สวยๆนะครับ ขออนุญาตนะเนาะ Short body สวยมาก ตัวนี้ กระสูบ short body เหมือนตะเพียนเลยครับนะ short body เนาะ อ้วนมาก เห็นไหมครับ ว้าวสวยครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะถ่ายรูปเดี๋ยวก็ปล่อยเหมือนเดิมเนาะ นี่ครับทำการปล่อยกันครับกระสูบ short body ครับ โอเคไป โอเค เปลี่ยนมุมมามุมเดิมครับ มัน มุมมันไม่ได้ มุมอื่นไม่ได้ ถ้ามามุมนี้เจอ เมื่อกี้ตามมากัดกันแบบ สุดยอดนะครับ นี่ครับตามครับ โดน โอ้โหโอ้โห โอ้โห โดนแล้วปื้ม Micro spoon นะจ๊ะ ตัวใหญ่ไหมโอ้ยพอได้เลยนะเนี่ย ตัวนี้จะมีรอยครับน่าจะโดนยิง แต่รอดมาได้ ไม้นี้นะครับ2แต้มแล้วนะครับสำหรับไม้นี้ อุ้ย สีทองสวยเลยครับ สีทอง สวยเลยแล้วก็ เหยื่อนะครับ ตัวนี้ครับ
กดติดตามด้วย
สีทองสวย โอเคครับ
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
หนึ่งตัวครับปล่อยไปครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทริปตกปลาวันนี้นะครับ ที่เรามาตามหาปลา กระสูบน้ำไหลนะครับ วันนี้นะครับ เปลี่ยนหมายใหม่นะครับ ก็ โอเคครับ วันนี้ลากันแค่นี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ